สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชและไพ่ยิปซีค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์นะคะราศีตุลย์ ระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะคะ การพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะจะพยากรณ์ผ่านไพ่ยิปซีและพลังตัวเลขพญานาคราชนะคะ โดยมุ่งเน้นดูแบบจรเป็นหลักเลยดูดวงดาวที่เดินเป็นหลักนะคะ จะไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไพ่ยิปซีกันก่อนนะคะ พลังไพ่ก็ดีค่ะ ตัวเลขก็ดีค่ะ ถ้าเป็นด้านนะคะ ด้านพลังงานดีๆนะคะ เพื่อนๆสามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นด้านลบๆตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณเท่านั้นนะคะเรามาดูเรื่องไพ่ยิปซีกันก่อนเลยค่ะนะคะไพ่ยิปซีค่ะนะคะไพ่ยิปซี นะคะ ไพ่ยิปซีนะคะมาดูไพ่7ใบกันค่ะ ไพ่ยิปซีใบแรกก่อนเลยค่ะนะคะโอ้โหวงล้อแห่งโชคชะตาเลยนะคะตำแหน่งตัวตนค่ะตำแหน่งจิตวิญญาณและความคิดความรู้สึกค่ะช่วงนี้ชาวราศีตุลรอคอยสิ่งที่นะคะคาดหวังก็คือโชคลาภนั่นเองนะคะชาวราศีตุลค่ะตอนนี้ความคิดความรู้สึกค่ะมักจะคิดเรื่องเงินโชคลาภความก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงนะคะนี่คือสภาวะของจิตนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นวงล้อ แห่งโชคลาภวงล้อแห่งเงินวงล้อแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะฉะนั้นจิตนะคะจิตของชาวราศีตุลเนี่ยก็มักจะคิดความก้าวหน้านั่นเองนะคะการเติบโตนะคะเงินโชคลาภนะคะและนอกจากนี้ค่ะสิ่งที่ไพ่ใบนี้จะสื่ออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องจิตวิญญาณค่ะจิตวิญญาณกำลังจะสื่อนะคะว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นคุณกำลังจะมีโชคคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะเรามาเริ่มดูเรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะเรื่องแรกที่จิตวิญญาณของคุณค่ะอยากจะสื่อสารความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินค่ะใครตึงใครช็อตเรื่องการเงินมามีปัญหาการเงินเดือนนี้ค่ะคลี่คลายหมดเลยคุณมีเกณฑ์รับเงินก้อนคุณมีเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ด้านการเงินค่ะเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงใบ ความอุดมสมบูรณ์นะคะฉะนั้นการเงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยใครทำธุรกิจการค้าการขายในเดือนนี้เห็นเม็ดเงินชัดเจนมากค้าขายเริ่มขายดีนะคะทำกำไรได้ใครลงทุนก็มีเกณฑ์รับกำไรในเดือนนี้ค่ะส่วนใครเป็นลูกจ้างข้าราชการก็เตรียมเฮเลยคุณอาจจะได้รับเงินพิเศษเงินตกหล่นหรือเงินช่วยเหลืออุปถัมภ์ค่ะนะคะนี่คือใบแรกค่ะมาดูในส่วนมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมบ้างขึ้นนะคะฤาษีนะคะคุณมักจะเจอมิตรที่ดีเพื่อนฝูงที่ดีช่วยเหลือเกื้อหนุนค่ะช่วงนี้นะคะศัตรูจะเงียบไปค่ะนะคะแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ค่ะจะเจอแต่คนดีๆเข้ามานะคะจะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณค่ะฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนฝูงสังคมในด้านร้ายๆก็มักจะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะคะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะ เป็นจังหวะดีค่ะที่คุณเองนะคะกับเพื่อนฝูงอาจจะ ชวนกันไปทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนากิจกรรมด้านดีๆร่วมกันค่ะสร้างมิตรที่ดีค่ะและไปค้าขายค่ะนะคะช่วงนี้ค่ะจะมีคนสูงวัยนะคะลูกค้าเก่าๆของคุณค่ะจะมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณค่ะนะคะนอกจากนี้ใครเป็นลูกจ้างข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูด้วยนะคะฉะนั้นเวลาทำงานจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาดูต่อในส่วนของบุตรบริวารบ้างนะคะบุตรบริวารช่วงนี้ค่ะคุณอาจจะกังวลคิดนะคะหรืออาจจะเข้าไปช่วยเหลือบุตรบริวารหรือนะคะคนที่คุณอุปถัมภ์อยู่ช่วงนี้อาจจะมีการเปย์มีการจ่ายให้กับคนที่คุณรักคุณนะคะคนที่คุณเป็นห่วงค่ะหรือคนที่คุณอุปถัมภ์อยู่นะคะไพ่ใบนี้จะเป็นเรื่องของบุตรบริวารหรือคนที่เราอุปถัมภ์นอกจากนี้ยังหมายถึงเจ้าที่เจ้าทางด้วยจังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณอาจจะปรับฮวงจุ้ยภายในบ้านใหม่ค่ะนะคะกวาดบ้านนะคะหรือขยับเขยื้อนสิ่งใหม่ๆทำความสะอาดเปิดรับฮวงจุ้ยดีๆค่ะเพื่อเปิดรับโชคเปิดรับลาภนั่นเองนะคะมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างค่ะใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจผู้ใหญ่ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์บุคลิกดีค่ะนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีเกณฑ์จะเจอคนที่นะคะ นะคะเป็นคนมีเสน่ห์ก็แล้วกันน่ะค่ะสำหรับคนที่มีความรักแล้วช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษแฟนคุณจะโอ้โฮรักคุณเป็นพิเศษเลยความรักนะคะช่วงเดือนนี้ค่ะจะเป็นเดือนที่นะคะทำอะไรแฟนก็เอาใจใส่ทำอะไรแฟนก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนค่ะเดือนแห่งความรักของคุณจริงๆเลยนะคะไพ่ความรักออกมาดีค่ะนะคะมาดูต่อค่ะในเรื่องของการงานบ้างนะคะเรื่องของการงานไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The World นั่นหมายความว่างานค่ะใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ขยายกิจการไปทั่วโลกเป็นที่รู้จักบางคนทำงานออนไลน์จะประสบความสำเร็จมากเลยรุ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกฉะนั้นงานมีเกณฑ์จะรุ่งเรืองประสบความสำเร็จจากทางไกลต่างประเทศต่างถิ่นค่ะสำหรับใครเป็นข้าราชการพนักงานมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือรับข่าวดีเกี่ยวกับงานค่ะสำหรับใครว่างงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานดังใจนึกค่ะมาดูไพ่สรุปกันบ้างไพ่สรุปใบนี้บ่งบอกถึงงานก็ดีเงินก็ดีความรักจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นมันจะไม่ดีในทันทีค่ะแต่มันจะค่อยๆดีนะคะผลกำไรผลประกอบการสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลค่ะมาดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างค่ะในส่วนของตัวเลขนะคะ มีดาวที่เกี่ยวข้องค่ะตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะนั่นก็คือดาวราหูเดินตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะและ และดาวอาทิตย์ค่ะราหูเดินตั้งแต่วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ค่ะเดินตั้งแต่วันที่ 18 นะคะเมื่อเดือนที่แล้วฉะนั้นส่งผลอะไรดาวที่ส่งผลมากที่สุดก็คือราหูค่ะส่งผลต่อทุกราศีเลยนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะราหูเนี่ยตกอยู่ในภพนะคะปุตตะค่ะนั่นก็คือบุตรบริวารนะคะและก็มีดาวประจำนะคะนั่นก็คือดาวเกี่ยวกับดาวเสาร์นะคะส่งผลอะไรส่งผลต่อที่อยู่อาศัยบ้านนะคะ ภูมิลำเนานะคะที่เกี่ยวกับลูกบริวารฉะนั้นคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมุฟที่อยู่อาศัยบางคนอาจนะคะย้ายบ้านไปอยู่ที่หนึ่งมีบ้านใหม่หลังใหม่นะคะฉะนั้นนะคะชะตามีเกณฑ์ได้รับข่าวดีได้บ้านใหม่ได้ไปทำงานต่างถิ่นไปอยู่ต่างถิ่นหรือบางคนอาจขั้นย้ายไปอยู่ต่างประเทศมูฟตัวเองไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ค่ะเพราะอิทธิพลของดาวราหูค่ะนั่นก็คือต่างประเทศต่างถิ่นทางไกลค่ะฉะนั้นมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์ไปอยู่ต่างถิ่นมีเกณฑ์ไปทำงานต่างประเทศและมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับต่างชาติด้วยนะคะได้หมดเลยนี่ก็คืออิทธิพลของดาวราหูค่ะนอกจากนี้ราหูยังหมายถึงอะไรอีกราหูยังหมายถึงนะคะการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นงานก็ดีเงิน ก็ดีคุณอาจจะได้รับลาภก้อนใหญ่เข้ามาเลยนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงการลงทุนด้วยนะคะราหูนะคะการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ นะคะนอกจากนี้ ราหูยังหมายถึง Sixth Sense ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงก็ดีนะคะบ้านใหม่อสังหาริมทรัพย์ก็ดีล้วนแล้วเกิดจากอะไรอิทธิพลของราหูส่งมาในรูปของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ Sixth Sense ค่ะฉะนั้นคุณจะมี Sixth Sense นะและ Sixth Sense ตัวนี้เนี่ยแหละนะคะมันจะขับเคลื่อนพลังของคุณค่ะทำให้คุณเกิดสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะนี่ก็คืออิทธิพลของราหูค่ะมาดูในส่วนของดาวอาทิตย์บ้างที่ส่งผลตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้ค่ะนั่นคือการเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่นะคะและก็อำนาจชื่อเสียงเกียรติยศค่ะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อสารเทคโนโลยีออนไลน์ค่ะจะมีชื่อเสียงโด่งดังแบบข้ามคืนกันไปเลยหรือนะคะพลิกหน้าเป็นนะคะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือค่ะนะคะจากคนธรรมดากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่ส่งผลและตกอยู่ในดวงชะตากุมอยู่ในภพของ นะคะลัคนาราศีตุลเลยพอดีเลยเนี่ยฉะนั้นอิทธิพลของดาวอาทิตย์ค่ะและดาวอังคารส่งผลต่อลัคนาราศีตุลทำให้มีความเฉลียวฉลาดและก็นะคะมีปฏิภาณไหวพริบนะคะ จะมีสภาวะความเป็นผู้นำค่ะนะคะก็จะมีคนเกรงใจมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะนี่คืออิทธิพลนะคะคนจะอุปถัมภ์คนจะรักค่ะและนอกจากนี้ค่ะนะคะคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะคะในการหาเงินในการคิดหาหนทางใหม่ๆในการทำธุรกิจขยายกิจการนะคะฉะนั้นดาวอาทิตย์หมายถึงโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆความรู้วิชาฉะนั้นคุณจะสนใจหาข้อมูลหาความรู้นะคะนี่คืออิทธิพลของนะคะดาวอาทิตย์นอกจากนี้ยังมีดาว อังคารด้วยค่ะดาวอังคารนะคะตัวตนของชาวราศีตุลเนี่ยเล็งไปที่ปัตตานีคู่ครองมักจะเกี่ยวข้องกับคู่ครองและหุ้นส่วนค่ะนะคะโดยมีดาวประจำนะคะนั่นก็คือดาวพฤหัสตกราชาโชคด้วยส่งผลอะไรความโชคดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ หุ้นส่วน คู่ครองให้โชคให้ลาภหุ้นส่วนคู่ครองช่วยในเรื่องสนับสนุนในเรื่องเงินสนับสนุนหรือช่วยเหลือในเรื่องงานนะคะหรือไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะช่วยเหลือคุณในการให้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์และทำให้ประสบความสำเร็จทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จนั่นเองนี่ก็คืออิทธิพลของราชาโชคเขาเรียกว่าโชคสองเด้งนั่นเองนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวที่ส่งผลนะคะ นอกจากนี้ค่ะช่วงนี้คุณจะมักจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เรื่องการคิดแต่วิธีการหาเงินคิดวิธีที่จะขยายกิจการวิธีที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อให้ธุรกิจคุณประสบความสำเร็จสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะจะไปสังเกตว่าคุณจะเริ่มมอง นะคะมองหาวิธีการใหม่ๆในการที่จะทำให้ธุรกิจคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะนี่ก็คืออิทธิพลและนอกจากนี้ค่ะดาวนะคะดาวยังส่งผลต่อ ความรักด้วยนะคะคุณมักจะคิดด้วยนะคะในเรื่องของความรักด้วยนะคะสำหรับใครที่โสดแล้วจะเจอคนที่ถูกใจเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆใครที่มีแฟนแล้วคาราคาซังก็จะรักก็ดีจะเลิกก็ดียังไม่เคลียร์สักทีจะเอายังไงดีนะคะเดือนนี้ค่ะมันจะชัดเจนมากคุณจะเห็นหนทางแก้ปัญหาและชัดเจนค่ะเพราะเดือนนี้อิทธิพลของอาทิตย์ค่ะและอังคารส่งผลให้คุณเห็นหนทางในการแก้และจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ในเดือนนี้ค่ะนะคะสำหรับใครที่มีความรักดีอยู่แล้วความรักเดือนนี้ค่ะโอ้โหมันก็ยิ่งรักกันมากขึ้นค่ะมันจะชัดเจนมากขึ้นอุปถัมภ์กันมากขึ้นมีแต่เรื่องดีๆในเรื่องของความรักคู่ครองคุณจะอุปถัมภ์ค้ำชุนช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณในการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะนี่ก็คือดาวที่ส่งผลค่ะมาดูในส่วนของดาวที่เดินชั่วคราวทุกเดือนจะมีการเดินนะคะดาวในช่วงระหว่าง1ถึง14ที่เดินมีดาวพระพุธดาวจันทร์ค่ะดาวพระเกตค่ะ3ดาวเนี้ยเดินในเดือนนี้ค่ะนะคะส่วนตั้งแต่15เป็นต้นไปดาวอาทิตย์ดาวอังคารจะเดินหน้าค่ะนะคะมาดูในส่วนของดาวพระพุธดาว จันทร์และพระเกตุบ้างค่ะส่งผลด้านอะไรงานเงินความรักในเดือนนี้ค่ะนะคะในเรื่องของงานค่ะนะคะส่งผลมหาเสน่ห์ค่ะนะคะคุณทำงานเพื่อนร่วมงานนะคะเจ้านายนะคะจะรักเอ็นดูเป็นพิเศษให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีใครที่เป็นศัตรูคุณนะคะเป็นศัตรูคู่แข่งในที่ทำงานนะคะโอ้โฮเดือนนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนไปเลยอยู่ๆก็มาดีกับคุณมาช่วยเหลือคุณอย่างดีเลยนะคะสนับสนุนคุณในการทำงานค่ะคุณจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเดือนนี้มีแต่คนช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเพราะมันมีนะคะมันมีอิทธิพลมาจากดาวจันทร์นั่นเองดาวเจ้ามหาเสน่ห์ค่ะนะคะและมันตกอยู่ในธรรมะการงานและดาวเจ้ามหาเสน่ห์อย่างอังคารเนี่ยคือดาวแห่งผู้อุปถัมภ์ค่ะนะคะและมันยังตกอยู่ในภพสุภะอีกสุภะคือความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จ ราบรื่นนะคะราบรื่นนะคะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ค่ะงานทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมักจะประสบความสำเร็จราบรื่นไม่ค่อยมีประสบนะคะไม่ค่อยจะมีปัญหาประสบอะไรที่ต้องคิดมากวิตกเพราะอะไรมันจะคลี่คลายเพราะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะในเรื่องของการงานค่ะนะคะใครเป็นนักธุรกิจเดือนนี้ค่ะจะค้าขายดีมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ค่ะนะคะฉะนั้นผู้คนสังคมก็มักจะเมตตาเป็นพิเศษนะคะบางทีคุณไลฟ์สดนะคะยกตัวอย่างคุณไลฟ์สดขายของไลฟ์สดทำงานอะไรก็แล้วแต่คนก็จะสงสารคุณจะรักคุณนะคะเขาเรียกว่าอุปถัมภ์คุณเป็นพิเศษนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของอิทธิพลของดาวค่ะนะคะสำหรับใครที่เป็นพนักงานลูกจ้างกินเงินเดือนมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะผู้หลักผู้ใหญ่รักเอ็นดูค่ะนะคะมาดูในส่วนของการเงินและโชคลาภกันบ้างค่ะดาวนะคะในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะมีดาวพระเกตุนะคะมีดาวพระเกตุและมีดาวพระอาทิตย์ตกในเรื่องการเงินและนะคะโชคลาภอยู่ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะโยงเล็งไปที่ราหูด้วยโอ้โฮนะคะเล็งไปที่ราหูด้วยนั่นหมายความว่านะคะ โชคลาภของคุณค่ะนะคะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์นะคะค่ะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงมีเกณฑ์ที่จะมีอำนาจนะคะเป็นผู้นำคนค่ะโชคลาภมาอำนาจชื่อเสียงค่ะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภของคุณจะมาพร้อมกับชื่อเสียงเกียรติยศ นะคะการมีสภาวะเป็นผู้นำค่ะบางคนอาจจะเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการหัวหน้าคนค่ะนะคะเลื่อนตำแหน่งมาพร้อมกับโชคลาภเงินเลยนะคะตำแหน่งขึ้นเงินก็ขึ้นตามนะคะสำหรับใครเป็นลูกจ้างพนักงานค่ะนะคะเพราะอิทธิพลของดาวราหูค่ะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะราหูมันก็มีด้านลบอยู่ด้วยนะคะฉะนั้นจุดที่ต้องระวังคืออารมณ์ร้อนฉุนเฉียวการโลเลนะคะหรือนะคะมั่นใจในตัวเองสูงนะคะนอกจากนี้ให้ระวังการตามใจตัวเองค่ะมันจะนำพาให้คุณค่ะแม้เจ้านายอุปถัมภ์คุณค่ะ เจ้านายอุปถัมภ์คุณเลย คุณก็อาจจะมีคนที่นะคะ เป็นคู่แข่งคุณในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นั่นเอง ก็อาจจะมีอริเล็กๆนะคะ ฉะนั้นให้คุณคิดบวกไว้ ทำดีไว้ค่ะ คิดบวก ทำดีเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตค่ะ นี่ก็คืออิทธิพลในเรื่องของโชคลาภ เงินจะเข้ามาจากการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน ขยายทำให้มีเงิน มีโชค มีลาภค่ะนะคะ มาจากงานนะคะ และก็มาจากคนอุปถัมภ์ค่ะนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ร้อนการใช้จ่ายด้วยนะคะ เงินไหลเข้ามาก็มีเกณฑ์ไหลออกเช่นเดียวกัน เพราะดาวพระศุกร์ดาวการเงินค่ะนะคะ จะมีเงินไหลเข้ามาหลายทาง แต่ก็มีเกณฑ์ไหลออกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นวิธีป้องกันเราก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ รายจ่ายที่ไม่จำเป็นเราก็ชะลอไว้ก่อนค่ะ วางแผนไว้ก่อนเราก็อุดรอยรั่วได้นั่นเอง ฉะนั้นเราก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการจ่ายหรือนะคะ ปัญหาทางการเงินค่ะนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของโชคลาภการเงิน และมีลาภลอยไหม ลาภลอยจะมาจากคนอุปถัมภ์ ลาภลอยจะมาจากนะคะผู้หลักผู้ใหญ่คุณค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะ มีดาวพฤหัสค่ะ มาจากคู่ครองหุ้นส่วนค่ะ นำพาโชคลาภลอยมาให้กับคุณด้วยนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของลาภลอยการเงินนะคะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ มาดูในส่วนของหุ้นส่วนคู่ครองนะคะ คู่ครองปัตตานีมีดาวประจำคือดาวพฤหัสนะคะและตกราชาโชคด้วย นั่นหมายความว่าคู่ครองนะคะ ใครโสดอยู่จะเจอคู่ครองที่ฐานะดี คู่ครองที่หน้าที่การงานดีและมีจิตใจที่ดีใครโสดอยู่นะคะ และคู่ครองนะคะจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับดาวพระเกตค่ะนะคะ ดาวพระเกตคือดาวแห่งนะคะทางไกลค่ะ คู่ครองคุณจะอยู่ต่างประเทศทางไกลต่างถิ่นนะคะ พระเกตหมายถึงต่างประเทศนะคะ หมายถึงต่างประเทศต่างถิ่น ฉะนั้นใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคู่ครองทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างประเทศค่ะนะคะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วค่ะ ความรักช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเลย คนรักจะเอาใจ คนรักจะเอานะคะ คนรักจะเอาใจค่ะ เพราะตกอยู่ในดาวพฤหัสนะคะมีเหตุมีผลกันดีสำหรับใครที่มีปัญหาความรักในเดือนก่อนๆผ่านมาเดือนนี้จะคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขได้หมดเลย นี่ก็คือนะการพยากรณ์ในส่วนของนะคะดาวที่เดินและส่งผลต่อชะตานะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในเรื่องของญาติมิตรสหายสังคมค่ะจะเกี่ยวข้องกับชะตาเกี่ยวโยงไปที่งานค่ะญาติพี่น้องนะคะจะเข้ามาเกี่ยวกับงานนะคะเข้ามาเกี่ยวกับอาจจะเข้ามาช่วยเหลือนะคะให้คุณทำงานประสบความสำเร็จนะคะโดยเฉพาะหากใครเป็นข้าราชการพนักงานก็อาจจะมีญาติพี่น้องไปช่วยเหลืออะไรบางอย่างทำให้คุณเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้หมดเลยนะคะเพราะญาติพี่น้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการงานนอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเกี่ยวกับงานเช่นเดียวกันนะฉะนั้นการเติบโตของคุณครั้งนี้ค่ะจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมด้วยเช่นเดียวกันการเติบโตในหน้าที่การค้าการขายก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะและมีดาวอะไรที่เกี่ยวข้องอีกนะคะดาวที่เกี่ยวข้องนะคะเดี๋ยวจะสรุปอย่างนี้ค่ะด้านบวกและด้านลบ บวกตรงนี้เป็นจุดดีจุดแข็งปรับใช้เยอะๆค่ะนั่นก็คือไอเดียความคิดสร้างสรรค์เดือนนี้ค่ะคุณจะมีไอเดียนะคะ พุ่นพ่านเลย sixth sense พิเศษนะคะอิทธิพลของราหูอิทธิพลของดาวอาทิตย์ค่ะฉะนั้นเดือนนี้จะฉลาดมีเหตุมีผลค่ะใฝ่รู้ค่ะอยากศึกษาหาข้อมูลความรู้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะและนะคะคุณจะเห็นโอกาสเข้ามานะคะโดยเฉพาะหากคุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระค่ะสติคุณสงบนิ่งเป็นสมาธิคุณจะเห็นโอกาสเยอะแยะมากมายค่ะตรงนี้นี่แหละเป็นจุดดีของคุณค่ะในการที่จะไปทำเงินไปลงทุนไปนะคะไปเขาเรียกว่าอะไร ไปเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ธุรกิจการค้าของคุณค่ะประสบความสำเร็จมากขึ้นขยายกิจการของคุณได้นะคะโดยเฉพาะหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆนั่นเองนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวที่ส่งผลด้านบวกๆค่ะความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะคะและก็ความฉลาดการมีเหตุมีผลนะคะและก็ธุรกิจที่เหมาะช่วงนี้เลยถ้าคุณจับหรือคุณนะคะเอาเครื่องมือเหล่านี้มาช่วยในงานที่คุณทำค่ะอย่างเช่นเทคโนโลยีค่ะออนไลน์ดิจิทัลค่ะนะคะตรงนี้จะเป็นเครื่องมือพิเศษที่ทำให้ธุรกิจการค้าการขายคุณค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ โดยเฉพาะใครทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ดิจิทัลค่ะบางคนนะคะเป็นลูกจ้างข้าราชการแต่มาดังเพราะดิจิทัลดังมีชื่อเสียงเพราะออนไลน์โซเชียลค่ะเพราะยุคนี้ คนธรรมดาก็ดังได้คนธรรมดาไม่ใช่ดาราคุณก็รวยได้รวยจากอะไรชื่อเสียงเกียรติยศค่ะ รวยจากเทคโนโลยีค่ะมีให้เห็นเยอะเลยบางคนนี่เป็นคนธรรมดามากแต่ชะตาเนี่ยเทคโนโลยีดิจิตอลช่วยค่ะหนุนให้เป็นคนดังแบบข้ามคืนมีเยอะแยะเลยนะคะไปดูนะคะ Facebook ก็มี TikTok ก็มี YouTube คลิปสั้นคนดังเยอะแยะไปหมดเลยเป็นชาวนาเป็นชาวบ้านก็เยอะแยะค่ะดังข้ามคืนได้ค่าโฆษณา YouTube เป็นแสนๆบาทเป็น TikTok TikTok Facebook ค่ะได้ค่าโฆษณานะคะโดยที่รายได้ไหลแบบเป็น Passive Income เลยทำคลิปแล้วดังนั่นเองนี่คืออิทธิพลของดาวพระพุธค่ะถ้าเกิดคุณทำนะคะอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ค่ะจะดังเป็นพิเศษและจะนะคะพลิกชีวิตนะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเพราะตกอยู่ในกระดุมพระเรื่องการเงินอยู่ด้วยค่ะนะคะนี่คือด้านดีนะคะ มาดูในส่วนที่ต้องระวังของอิทธิพลราหูราหูต้องระวังคือการ นะคะเชื่อคนง่ายใจร้อนโลเลตรงนี้ต้องระวังและการคิดมาก อิทธิพลของดาวเสาร์ค่ะนะคะและดาวอาทิตย์คือใจร้อนเพราะอาทิตย์มันคือความร้อนอยู่แล้วนี่ก็คือข้อที่ต้องระวังนะคะนี่ก็คือการพยากรณ์สำหรับชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือน ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 14 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดิฉันในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปค่ะนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ใครสนใจอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้นะคะ และนอกจากนี้อีกนะคะตอนนี้ค่ะดิฉันเองก็นะคะมีจัดคอร์สสอนรุ่นพิเศษค่ะ เป็นคอร์สที่จะมีสอนแบบสดนะคะ ไลฟ์สดสอนกันไปเลยค่ะ 2 วันในวันที่ 12 จนขออภัย 18 จนถึง 19 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เป็นคอร์สพลังไพ่นะคะเป็นคอร์สไพ่ยิปซีพลังจิตค่ะ สอนด้วยกัน 3 หลักสูตรนะคะ สอนไพ่ยิปซีเทคนิคให้คุณจำไพ่ นะคะจำพลังงานของไพ่เทคนิคในการอ่านไพ่ด้วยพลังงานค่ะ ให้คุณจำได้ภายใน 1 เดือนและไปทำอาชีพนะคะผ่านออนไลน์ในยุคนี้คุณอาจจะดังด้วยการเป็นอาชีพหมอดูก็ได้นะคะ คุณอาจจะดังเพราะทำงานออนไลน์นะคะ ไปดูดวงให้คนฟรีนะคะ หรือไปทายนะคะให้คนนะคะ นี่ก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะสอนเทคนิคให้คุณจำนะคะ ในเรื่องของไพ่ยิปซีอ่านแบบมืออาชีพโดยเป็นมือใหม่ภายใน 1 เดือนค่ะนะคะ นอกจากนี้ค่ะจะสอนเทคนิคการเป็นหมอดูทำงานออนไลน์จากหลัก 5 จนถึงหลัก 6 มาจากประสบการณ์ของอาจารย์ อาจารย์เป็นหมอดูออนไลน์นะคะ มาทำแบบเต็มตัวนะคะ จริงๆเนี่ยออนไลน์เนี่ยอาจารย์เนี่ยเข้ามาทำเมื่อช่วงโควิดค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วอาจารย์เปิดร้านค่ะ มีร้านที่จังหวัดสุโขทัยและสมุทรปราการค่ะ การเปิดร้านสมัยก่อนต้องรอลูกค้าเข้ามาอย่างเดียวถึงจะมีรายได้นะคะ ฉะนั้นสมัยก่อนอาจารย์จะมีเฉพาะลูกค้าประจำกับลูกค้าบอกต่อ แต่ยุคนี้ค่ะตั้งแต่เจอโควิดอาจารย์มาทำงานออนไลน์ค่ะ รายได้มันไร้ขีดจำกัดอยู่ที่คุณจะกำหนดค่ะ และลูกค้าไม่ใช่แค่ ในจังหวัดที่เราดูดวง แต่ลูกค้ามีทั่วประเทศไทยค่ะ ลูกค้าทั่วโลกด้วย นี่คือยุคดิจิตอลค่ะ ฉะนั้นรายได้มันจึงนะคะ คุณกำหนดได้เลยค่ะนะคะ ประสบการณ์ของอาจารย์เองเลยนะคะ หลัก 5 เนี่ยเขาเรียกว่าจิ้มจิ้มค่ะนะคะ คุณทำแค่คลิปเนี่ย อย่างที่อาจารย์ทำเนี่ย หลัก 5 มันมาแน่นอนค่ะ เขาเรียกว่าค่าโฆษณาค่ะ โฆษณาช่อง YouTube TikTok Facebook นะคะ YouTube เนี่ย ค่าโฆษณาเนี่ยตั้งแต่หลัก 5 บางคนได้จนถึงหลัก 6 เลย โชว์รายได้กันหลัก 6 เลยค่ะ นะคะ และคุณแค่ดูดวงให้คนฟรีแบบเนี้ย ค่าโฆษณามาแล้วค่ะ ค่าโฆษณามาแล้ว ซึ่งอาจารย์ค่ะจะมีเทคนิคสอนให้ เพราะอาจารย์เองก็จับเงินหลัก 6 ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะสอนเทคนิคการทำงานออนไลน์นะคะ โดยอาชีพหมอดูมีช่องทางสร้างรายได้ให้กับคุณแบบไหนบ้าง ก็จะสอนให้จากประสบการณ์ที่อยู่ในวงการน่ะหมอดูมา 10 ปีค่ะนะคะ ทำออนไลน์มาก็รวม 5 ปีแล้ว ก็จะสอนเทคนิคให้นะคะ อย่างตอนนี้ค่ะ หมอดูออนไลน์เนี่ยรายได้หลักๆเลยที่คุณสามารถดูได้จากช่อง YouTube ก็คือประมาณ 3 ช่องทางที่เห็นนะคะ คือรายได้แรกก็คือการดูดวงเป็นการส่วนตัว และรายได้ที่2ค่ะ นั่นก็คือรายได้ค่าโฆษณาคุณเปิด YouTube ไปดูคนผ่านคลิปสั้น TikTok ก็ดีค่ะ Facebook ก็ดีค่ะ โอ้โฮ ไม่ต้องห่วงเลยค่าโฆษณาคุณเนี่ยหลัก 5 จนถึงหลักแสนค่ะ อยู่ที่คุณขยันทำคลิปไหมค่ะ ส่วน 3 ค่ะ รายได้ที่อาจารย์ทำอยู่นี้ค่ะ คือการสอนคน เมื่อคุณดูดวงเป็นแล้ว คุณก็สอนคนตรงนี้เนี่ยแหละที่อาจารย์เนี่ยจับเงินหลัก 6 จนถึงหลัก 7 จากการสอน ซึ่งอาจารย์มีคอร์สสอนค่ะ ในคอร์สนี้ค่ะ คอร์สไพ่ยิปซีพลังจิตจะสอนคุณในการทำงานออนไลน์ สอนคุณในการเป็นครูสอนหมอดูค่ะ จะสอนคุณวิธีการสอนคน วิธีการที่จะเปิดคอร์สสอนหมอดูโดยที่คุณเนี่ยเป็นหมอดูเนี่ยนะคะ 1 ปีคุณก็สอนคนได้นะคะและเทคนิคการสอนต่างๆ วิธีการทำคอร์สสอนแบบไหน อาจารย์จะมีสอนอยู่ในคอร์สนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปอ่านรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือต่อมาที่ LINE ขอรายละเอียดได้ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับในคลิปนี้ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านค่ะ